ก็ไอ้
สวัสดีครับ
นั่น
สวัสดีทุกท่าน
ไปก่อนแล้วไงไอ้เมื่อกี้
ที่ติดตามทางช่อง
เออ
YouTube ชลธีต้นเตย Channel นะครับ
แต่มันยังไม่มาอีกเลยไง เฮ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกันคลิปที่สองนะครับ วัดถ้ำเขาประทุน อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังล่องเรือลอดถ้ำเพื่อเข้าไปชมถ้ำหุบผาสวรรค์นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่กำลังจะขึ้นเรือนะครับ เรือนี้เราไม่ได้พายเองนะครับ จะมีน้องๆที่วัดเขาเดินเข็นอยู่ด้านหลังให้นะครับ ก็จะมีค่าบริการค่าน้ำใจแล้วแต่จะให้เท่าไหร่นะครับ สำหรับช่วงหน้าฝนนะครับ ถึงจะมีการล่องเรือลอดถ้ำแบบนี้ เพราะว่าหน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำนะครับ
ขากลับกับเรือเบอร์สิบห้านะครับ
อะไรนะครับ
ขากลับกับเรือเบอร์สิบห้านะครับ
อ๋อ เบอร์อื่นไม่ได้ใช่ไหมครับ
เบอร์อื่นก็ได้ครับแต่ข้างนอกจะมีปัญหากันนิดหน่อยครับ
ต้องรอเบอร์สิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
ของข้างล่างหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ล่องเรือลอดถ้ำ มาถึงบริเวณถ้ำหุบผาสวรรค์แล้วนะครับ
แล้วเรารู้ได้ไงเบอร์สิบห้า
ก็จะพาทุกท่านไปเดินชมบรรยากาศรอบๆบริเวณกันนะครับ
ใครเบอร์สิบห้า เราต้องรอเขามาเบอร์สิบห้า
พญานาค รูปปั้นพญานาค หลังจากชมบริเวณรอบๆถ้ำแล้วก็จะพาทุกท่าน เข้ามาชมภายในถ้ำนะครับ ก็จะมาไหว้ปู่ศรีสุโธก่อนนะครับ แล้วก็จะไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ ด้านบนผนังถ้ำก็ดูสวยงามนะครับ ก็จะเป็นหินย้อยลงมานะครับ สำหรับถ้ำนี้ก็จะเป็นถ้ำที่สองนะครับ ก็มาไหว้สักการะขอพร
สวยถ้ำ
ปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ และก็มาชมหินงอกหินย้อย ความสวยงามภายในถ้ำนะครับ
หินงอกหินย้อย
จักลึกเข้าไปอีก เป็นถ้ำ ไม่รู้ ไปดูไหมอ่ะ นู้นเขาลึกเข้าไปแคบๆ หลังจากไหว้พระและชมบรรยากาศภายในถ้ำเสร็จแล้ว เราก็จะล่องเรือลอดถ้ำกลับออกไปนะครับ
นั่งกลางๆที่นั่งไว้นั่งนิ่งๆนะครับ ถ่ายวิดีโอได้แต่ห้ามเอาโทรศัพท์ออกข้างนอกนะครับ
ระวังมือนะครับเรือสวนกันระวังมือด้วยนะครับ แล้วน้ำมันจะสูงแค่นี้มันจะสูงสูงอีกประมาณอีกสิบเซนครับสูงกว่านี้สิบเซน ก็คือสูงสุดแล้วครับถ้าเพิ่มอีกสิบเซนแต่ไม่เคยเต็มไม่เต็มครับเดี๋ยวเรามาทางน้ำมา
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกท่านสำหรับภาพบรรยากาศภายในถ้ำหุบผาสวรรค์ วัดถ้ำเขาประทุน อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีสวยงาม คุ้มค่ากับการมาจริงๆครับ ท่านใดมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวมาแวะมาชมมาทำบุญกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาฉันโทรศัพท์ไปวางทิ้งไว้ไหนอะ โอ้อยู่ในกระเป๋ากางเกง
ตรงนี้มีอีกนะครับแป๊บนึงเดี๋ยว
เขาใส่ไฟอ่ะพี่มิ้น
หัวนะ